สวัสดีครับทุกท่านอย่าเสียงดังนะครับตอนนี้เวลา ยี่สิบสาม ห้าทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับผมก็ลุ้นด้วยกันนะครับ Bitcoin จะทำจุดสูงสุดของวันนี้ได้หรือไม่วันนี้ test มาที่แถวๆ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ นะครับผมลุ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับคืนนี้ว่าเขาน่าจะบินมาแถวๆโซนนี้นะครับเพื่อนๆอย่างน้อย สี่หมื่นหกร้อย สี่หมื่นแปดร้อย นะครับถ้าเกิดว่าขึ้นมาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับอาจจะปิดขึ้นมาก่อน เจ็ดโมงเช้านะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเป็นการคาดเดาราคานะครับไม่ได้ชี้นำว่าคุณจะต้องซื้อและก็ไปขายตรงโน้นตรงนี้นะครับไม่ใช่นะครับผมว่าเป็นความเสี่ยงนะครับเป็นการคาดเดาและก็มองทิศทางตลาดนะครับผมก็มีผิดมากกว่าถูกนะครับผมมีถูกมากกว่าผิดก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมองแบบไหนนะครับตบแท่งแบบนี้นะครับเรียกว่าและจะเป็นคล้ายๆแบบแท่งแบบนี้นะครับแบบนี้นี่เรียกว่าคืนกินขาขึ้นนะครับผม ลุ้นด้วยกันนะครับว่าสามารถขึ้นไป test สี่หมื่น กว่าได้หรือเปล่าแต่จุดต่ำสุดรอบนี้ไม่แน่ใจว่า สามหมื่นแปดพัน จะเป็นจุดต่ำสุดแล้วหรือไม่นะครับดังนั้นแล้วเราก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่า เอ็ม สิบห้า มันยกตัวเหนือเส้นนี้แล้วเส้นสามสีสามเส้นเรียงแล้วนะครับเพื่อนๆนะสามเส้นสามสายนะครับเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นหมายความว่าผมคิดว่าเขาขึ้นมากกว่าลงนะครับนี่คือการเดาของผมนะครับอ่าสามเส้นเรียงกันแล้วนะครับแบบนี้เนี่ยโซนนี้เรียงขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวส่งผลไปยัง เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง ก็จะตัดตัวสูงขึ้นนะครับ เอช หนึ่ง ตรงนี้ นะครับต้องยืน สามหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับเนี่ยไปตาม step เลยนะเพื่อนๆนะ สี่หมื่นห้าร้อย นะครับในมองของ สาม เต็ม day ที่ขึ้นไปหนึ่งแท่งนะครับก็ส่วนนี้ครึ่งแท่งนะครับผมยอดยอดของยอดก่อนหน้านี้นะครับ ก็คิดว่าน่ามีโอกาสนะครับเพื่อนๆก็ลุ้นกันต่อไปนะครับอ่าแต่ตัว Bitcoin จะขึ้นขนาดไหนไม่รู้แต่ตอนนี้เหรียญฮอลคอยเออเหรียญอ่าเช่น shibainu นะครับก็ขึ้นมา test แถวๆ shibainu วันนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมพูดไว้นะครับมีโอกาสปิดมาแถวๆ สองพันห้าร้อย กว่าๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับมีโอกาสปิดมาได้นะครับจะปิดแท่งนี้แล้วนะครับผมนะเมื่อกี้ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ปิดไม่ได้นะครับผมแนวต้านก่อนหน้านี้ถ้าไม่ผ่านไม่ผ่านหลอกล่อทุบลงมาดึงขึ้นไปรอบนี้อีกอาจจะทุบแสงหน้าขึ้นไปที่แถวๆ สองพันเจ็ดร้อย ได้เลยนะครับผมก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับสำหรับตัว shibainu นะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่สองสี่หกเจ็ดนะครับก็อ๋อเมื่อกี้ test อ่า test มาที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวดู time frame สามนาทีโอเคเมื่อกี้ test มาที่ สองพันห้าร้อย แล้วนะครับเพื่อนนะครับวนกลับมานะครับแต่ยังไงก็ลุ้นว่าจะสามารถที่จะไปต่อได้นะครับเพื่อนๆนะดูแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือ time frame ของ เอส สี่ นะครับโอเคนะครับหวังว่าจะตัดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เจ้าเก็บของ บี ที ซี อยู่ทั้งวันเลยนะครับ sideway นะครับผมนะโอเคหนึ่ง สอง สามนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ว่าเป็นจริงหรือไม่ก็มันจะเลยเองนะครับตอนที่ อ่าพรุ่งนี้นะครับเจ็ดโมงเช้าจะได้รู้กันนะครับผมโอเคครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับคลิปนี้มาอัปเดตกับเพื่อนๆส่วนสำหรับ Baby Doge นะครับก็ อ่าลุ้นนะครับลุ้นหวังว่าทุกอย่างก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะตัวแนวต้านเส้นนี้ถูกต้องแล้วนะครับแนวต้านก็ก็ประมาณ สามพัน นะ สามพันสองร้อย ก็สามตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับมีโอกาสที่จะแตกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือการเดาของผมนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับคลิปนี้ก็นำมาฝากอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับหวังว่า Bitcoin จะ ขึ้นให้ได้นะผมแล้วก็ตัวอื่นก็จะขึ้นกันด้วยกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วบางตัวขึ้นก่อน Bitcoin แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับตลาดลงมาหลายวันแล้วอาจจะมีปัจจัย ข่าวจะตามมาทีหลังนะครับเพราะว่าแรงซื้อเข้ามาก่อนแล้วข่าวคนทั่วไปเมาถึงจะรู้นะครับรายใหญ่อาจจะรู้ก่อนนะครับผมก็แล้วแต่ว่าคนที่มีประสบการณ์เพราะคนส่วนน้อยมีประสบการณ์นะครับไม่ใช่คนส่วนมากดังนั้นแล้วการลงทุนของคนที่มีประสบการณ์มากก็อาจจะคาดเหนือชั้นกว่าคนที่เพิ่งมีประสบการณ์เพราะว่าต้องคอยตามข่าวอยู่ทุกเวลานะครับโดยที่ปราศจากการคิดเองนะครับก็ฝากไว้คิดแค่นี้นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ